เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนา โอทอปของจังหวัด โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาไงนกทองคำตุตะตองนา สร้างโลกในตั้งในในปูน ลิพัฒนาผลิตภัณฑ์ดีมาตรฐานและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโครงสร้างและบทบาทของเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม คณะกรรมการชงพาของความรู้ เค บี โอ จังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเป็นจังหวัด Provincial Star กิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้องจังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเช่น งานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียร์รังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาดโครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปพันธุ์จังหวัดเพื่อเลือกผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อสร้างเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดการส่งเสริมช่องทางออนไลน์จังหวัดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภคผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญ พัฒนาการจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปมีจังหวัดพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีสนับสนุนด้านการตลาดแล การส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดหรือการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีสามารถติดต่อสอบถามในที่สันมีการพัฒนาที่สันจังหวัดปทุมธานีสันเป็นมือนูเลิกมีการดูแลโอทอปไม่เป็นที